เอ้ย ทำไมล่ะ เห็นตัวเองไหมล่ะ เอ้ย ดมหัวป๊าป๊าอะไร จะเอาอะไร เอาอะไร อยากได้อะไรอีก ทั้งวันนะวันเนี้ย วุ่นวายจะนอน คนจะนอน ขอนอนได้ปะ ขอนอนนะ ขอนอนเถอะ ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย เอาอะไรอ่ะแฟนน่ะ แฟนทำไมชอบกวนป๊าป๊าอย่างนี้ ป๊าป๊าจะนอน ป๊าป๊าฟ้องแม่นะ ป๊าฟ้องแม่นะ โอ๊ย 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 เอาอะไรวะเนี่ย เอาอะไร อยากได้อะไร อยากได้อะไร โถ ไม่บอก ไม่บอกก็บอก บอกมาดิ ว่าอยากได้อะไรบอกมาก่อน พูดมาคำเดียวเดี๋ยวเอาให้เลย ใครเป็นพ่อวะเนี่ย ใครมันเป็นลูกกระจอกวะเนี่ย อุ๊ย เฮ้ย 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 จั๊กเจ๊ ไอ้แฟน โซฟาก็อยู่ไปดิ อยู่ข้างบนน่ะ เวลานอนก็ชอบมากวน นั่งข้างล่างนี่แหละ ไปนอนเลยโซฟา อยากไปทำอะไรก็ไปทำ คนจะนอนตรงเนี้ย เออ นั่นแหละ ไปนอนเลย